สำหรับเกมที่จบไปเป็นยังไงคะ พอใจกับผลงานของนักกีฬาไหมคะ
ก็วันนี้ได้มาหนึ่งเซตนะครับสำหรับสำหรับเซตแรกนะครับ พอมาเซตสอง เซตสามเซตสี่เนี่ยเขาเริ่มเปลี่ยนตัวผู้เล่นหลักๆ ลงมาแล้วนะครับ ก็คือต้องบอกว่าวันนี้เขาค่อนข้างเหนียวนะครับทำเกมเสิร์ฟกับเรานะครับ เราเริ่มเริ่มมีปัญหาเรื่องของบอลรับเสิร์ฟพอรับเสิร์ฟไม่เข้าจุดเนี่ยสังเกตได้ว่าวันนี้เนี่ยบอลเร็วจะออกสกอร์ได้น้อยมากนะครับ แล้วก็บอลเนี่ยจะไปหนักทางหัวเสาถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับพอออกหัวเสาก็จะเจอบล็อกสี่มือนะครับ ซึ่งออกยากจริงครับ พยายามจะให้น้องๆเนี่ย พยายามออกให้ได้ตีทัดตีอะไรแล้ว แต่ก็ยังยังยังทำไม่ได้อยู่ดีครับ ก็ก็เป็นแพ้ไปสามหนึ่งก็เต็มที่นะครับทำเต็มที่แล้วก็ภูมิใจในตัวของนักกีฬาเองครับ ก็ทุกคนครับพยายามอย่างเต็มที่นะครับสำหรับวันนี้ครับ
ค่ะ และสำหรับพรุ่งนี้จะเจอกับรัสเซียมองเกมยังไงดีคะ
คือ สำหรับรัสเซียก็เป็นทีมยุโรปเหมือนกันนะครับคือที่ดูมาเนี่ยก็เล่นสไตล์คล้ายๆกันเลยนะครับ มี บอลหลักเป็นบอลโครงสร้างค่อนข้างเยอะครับ ได้เปรียบเรื่องของหน้าบล็อกนะครับ เราเองก็ต้อง หลักๆเลยที่ต้องกลับไปแก้ไขก็คือเรื่องของเกมรับเสิร์ฟนะครับ ถ้าเราถ้าเราเดินบอลเร็วไม่ได้แล้วออกแต่บอลหลักอย่างเดียวเนี่ยค่อนข้างจะเจอหน้าบล็อกที่สูงนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบกว่าทุกคน เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวกลับไปดูเกมกับรัสเซียนะครับในในในคืนนี้ที่กลับไปที่โรงแรมแล้วก็เดี๋ยว วางแผนกับทุกทีมก็เน้นเรื่องของเกมรับเสิร์ฟนะครับ แล้วก็อาจจะเดินบอลสั้นให้มากขึ้นนะครับ บอล บอลผสมผสานให้มากขึ้นครับ